ก็ ก็หนัดกินผักแฟร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผมก็ คือต้องเล่าว่าผมมาจัดงานนี้ขึ้นมาให้การรับรู้ด้านกัญชานะครับ เพราะว่าพอกฎหมายเปิดแล้วทุกคนเริ่มทำธุรกิจแล้ว แต่ว่าผมก็มองว่ามันยังขาดบางอย่างที่มันคือ community ที่เราจะได้ออกมาร่วมร่วมเจอกัน พบเจอกันส่งต่อ connection กัน มันเลยเป็นที่มาของการที่จัดงานนี้มาตลอด แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองคือในตอนนี้มันคือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ คือความ คือความไฮของสุนทรียะในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเปิดกว้าง แล้วมันก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาจับต้องด้วย มันก็เลยเหมือนกับบ่งบอกว่า เออ มันมีความเป็นไปได้ในในการหาสุนทรียะใหม่ๆในชีวิต แล้วซึ่งเทรนด์โลกของทุกวันนี้มันพอมันเปิดมาแบบนี้แล้ว ผมก็มองว่าประเทศไทยเราอ่ะมันมันมันน่าจะเป็น hub ในการที่บอกกับชาวโลกอ่ะว่าเออเรามีสิ่งนี้นะ แล้วสิ่งเนี้ยมันก็นำพาไปสู่ธุรกิจนำพาไปสู่สุขภาพ มันนำพาไปสู่ community หลายๆอย่าง ซึ่งอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันมันจะมีแรงต้านต่างๆ มาในตลอดทุกปีที่ว่ากัญชาเนี่ยมันจะต้องเจอกับภาวะอะไรบางอย่างที่กฎหมายมันไม่แน่นอน สิ่งนี้มันผมรู้สึกว่ามันทำให้เสรีภาพในการที่ทำธุรกิจของประเทศอ่ะมันมันถดถอย แต่เราก็ยังเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วมันก็จะส่งต่อประโยชน์ไปได้อีกเยอะ ผมก็เลยไม่ลังเลที่ที่จะจัดงานนี้ แล้วก็ในช่วงที่หาสปอนเซอร์มันก็ยากมากๆเลย เพราะว่าในช่วงต้นปีมันเหมือนจะผิดกฎหมายจะถูกกฎหมาย แต่ก็ยังมีกลุ่มคนเหล่านี้ครับที่ที่เขามีใจมีแรงแล้วก็สนับสนุนให้งานนี้มันเกิดขึ้นได้ ก็นั่นแหละครับมันก็คือแรงบันดาลใจว่าอยากเปิดพื้นที่ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่มาร่วมมาร่วมจัดงานครั้งนี้นะครับครับ